โอเคนะครับ วันนี้นะครับเป็น วันก่อนจะ เริ่มอุ่นเครื่องหรือว่าแข่งขันฟุตบอลสปสชชุมชนนะครับ โดยได้เชิญ U13 ของ Coaching Point นะครับจากจังหวัดสกลนครและอากาศอำนวยนะครับ จากจังหวัดสกลนคร U13 มา ร่วม แข่งขันนะครับในฟุตบอลพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์นะครับผม วันนี้จะเป็นการอุ่นเครื่องวอร์มเบาๆของ นักเตะ U13 นะครับผมของอบตบ้านค้อหรือว่าโรงเรียนบ้านค้อนะครับผม วันนี้เป็น ผ่อนคลายนะครับ ก็จะมุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับ การผ่อนคลาย ไม่รู้ผ่อนคลายยังไงนะครับผมพวกนี้ เมื่อกี้ก็ได้เล่น ลิงจับมือกันไปแล้ว อันนี้ก็มาเข้าสู่ระบบของ การวอร์มอุ่นเครื่องนะครับผม โดย มีครูเกรียงไกรนะครับหรือโค้ชเกรียงไกรคอย สอน นี่คือ ผู้เล่นที่ ใช้ ความสามารถได้ดีนะครับคือเจ้าเฟรม
ให้เราไปช่วยปึ๊บนี่เข้าใจบ่ ได้บอกขนาดผู้เบาอยู่บนโต๊ะอยู่มันยังยืนอยู่ซื่อไปบ่ มันโมเมน เริ่มใหม่เด้อ
เริ่มแก้ไขใหม่ นี่คือการเรียกว่าการ hard support นะครับ โดยเริ่มจาก ง่ายไปหายากโดยใช้มือก่อนนะครับ ค่อยใช้เท้านะครับผม ดู จาก ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ คอยเคลื่อนที่ support กัน เป็นทางครับ เด็กน้อย 10 ปีก็จะจังจะงงๆนิดนึงนะครับผม ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คนวิ่งหนีนะ
หูเบิดไผขี้ขาดเนี่ยเพิ่งลุย
ถ้าเขาเรียกปั๊บนี่ ให้เขา บ่ต้องเฝ้าดอกว่ายังอยู่ไก่ให้บอลนายบอลนายนี่วนไปกับนายบอลกับนายโนเกียจะจ่อนี่ขนาดตัวใหญ่ๆตัวก็บ่แลนไปไก่พวก แล้วก็ออกกำลังแขน
ตอนนี้นะครับก็คอย
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนเด้อ
แก้ไขเทคนิค หรือว่าการ pass support ที่ หลากหลายขึ้น โดย จะมีการจับคู่2คนนะครับ โดยคนหนึ่งตามคนหนึ่งก็ support คนหนึ่งคอยหนี คนหนึ่งคอยหนี โอ้ยบักหลุยอยู่5 เมตรเนี่ยบักหลุย แลนหนีแน่หลุย แลนอยู่5 เมตรเนี่ย กล้องจับในหลุยนะครับผมเป็นพิเศษวันนี้ กับ น้องฮอต โอ้ยกวนแต่อยู่หน้ากล้องนี่นะบักฮอตกับบักหลุยนี่ นะครับ ผู้ที่พิเศษก็จะเป็นโนเกียกับเฟรม เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้นะครับ เหนื่อยวิ่งวน 10 ปีก็จะ เคลื่อนที่ ดีอยู่ 10 ปี สำหรับคนที่อดทนได้จริงๆ ครับ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นะครับ ต่อไปก็เป็นการพาสซัพพอร์ตโดยใช้เท้าแล้วครับ ตอนนี้เมื่อกี้เราใช้มือนะครับผม โดยสร้างความเข้าใจให้กับเด็กก่อนนะครับ จากง่ายไปหายาก คือพื้นฐานของวิชาพละศึกษานะครับผม โดยเด็ก 12 ปี 13 ปีต้องเริ่มจากง่ายๆ ก่อนครับผม โดยจะขึ้นไปสูงสุด ถ้าไม่เรียกนี่ห้ามส่งนะครับผม สำหรับผู้รักษาประตูสองคนนี้นะครับผม แปะไว้ก็หนี แม่นบ่แม่นเคาะบอลกันซื่อๆ แปะไว้แล้วก็หนีไปทางอื่น บ่แม่นแปะไว้ แปะไว้ หลุยเข้าไปเอา สำหรับประตูนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้การพาสบอลส่วนมากนะครับ สำหรับประตู เจ้าหลุยกับเจ้าฮอตนะครับ ก็อยู่แต่หน้ากล้องนะครับ สำหรับสองคนนี้ ยินดีต้อนรับนะครับ โค้ชแคนนะครับ โค้ชแคน โค้ชผู้รักษาประตูนะครับ เมื่อวานอัดนายหลุยไปด้วยยางยืดนะครับ เกือบตาย ผู้เล่นตำแหน่งกองหน้านะครับผม เข้าขากันเป็นอย่างดีนะครับ จ่ายบอลให้กันเข้าขาออกตลอด นี่คือฝึกจินตนาการของผู้เล่น เจ้าชาตินะครับ 10 ปี มีเซนส์ฟุตบอลเป็นอย่างดีนะครับ เอาก่อน อดเอาก่อน อันนี้มันเป็นการอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องธรรมดา ยังไม่ยืดเท่าไหร่ บักหลุยส่องเบิ่งแต่กล้องบักหลุย ดูท่าทางนะครับ การแปบอลถือว่ายอดเยี่ยม ทีนี้เป็นแบบฝึกที่ 3 นะครับผม คือการเคลื่อนที่ถอยหลัง แปบอล สิ่งนี้เอาไปใช้จริงก็ต่อเมื่อนะครับ <coughs> ตอนที่เรา
สไลด์ เดี๋ยว หนึ่ง สไลด์ถอยหลัง เรียกได้ ปึ๊บ หรือว่าเราสไลด์ถอยหลังแล้วเรามาสไลด์นี่ เรายังไม่ต้องการได้ เราโยกมานี่ เราก็จะมาเรียก
เราสามารถ
เข้าใจบ่
เรียกตอนไหนก็ได้ อยู่ที่จังหวะของเรา การแปบอล ลอยนะครับ อยู่ที่จังหวะของใครของมันนะครับผม ถ้าจังหวะผิดก็เหมือนการโหม่งนะครับ จะแปบอลผิดจังหวะทันทีนะครับผม ถ้าใครที่ไม่ตรงจังหวะตัวเอง คือเรียกตอนไหนก็ได้ แล้วแต่จังหวะของเรา เน้นความแม่นยำนะครับ ไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ เรียกความแม่นยำหรือคุณภาพนะครับผม จังหวะของตัวเองตัวใครตัวมันนะครับผม เรียกด้วย เรียกด้วย เรียกบอลด้วย เรียกบอล เพื่อนแปเท้าไหนโยนไปเท้านั้น เจ้าหลุยนะครับ เพื่อนจะแปเท้าไหนโยนไปเท้านั้น นี่สำหรับเสื้อเขียวนพกรนะครับ สบายมากการแปลูกเข้าหาตัวเองครับ แต่ถ้าได้วิ่งแล้วจะมีปัญหาทันที แต่ช่วงนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะครับผม เยี่ยมมาก ถนัดเอาจำจังหวะตัวเอง เรียกด้วยแม็กควายโบเอิญเดี่ยวเลยแล้วแม็กควาย บอลบอลบอลออกมาเสียงบ่มี <laughs> อยู่ที่จังหวะใครมันนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เน้นคุณภาพ จังหวะใครจังหวะมันนะครับ โยนไปที่เท้าเพื่อนที่จะแป ตองเอียงทางตอนนี้ 10 ปีนะครับ ขาดที่สุดก็คือทักษะนะครับผม พื้นฐานตอนนี้กำลังปั้นสวยงามนะครับ เจ้าสำหรับยูทูบเบอร์ เจ้าฮอตกับเจ้าหลุย โอ้ย บักฮอต แปนมันแม่นฮอต บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว ตามจังหวะเจ้าของ ใครที่เสร็จแล้วให้ยืด ให้ยืดส่วนที่ตึง ส่วนที่ต้องการยืด สอนไปแล้วเมื่อวาน ยืดน่อง ยืดขา ยืดต้นขา หลังขา ขาหนีบ เรารู้อยู่แล้ว เจ้าหลุยนะครับ ปาดเหงื่ออย่างเดียว ยืดขาหนีบนะครับสำหรับเจ้าหลุย
อันดับแรกนี่ทำเหมือนแบบครูก่อน
นี่เป็นทักษะของนิโคลัส มิเกลสันนะครับ ของแบ็คขวาทีมชาติชุดใหญ่เมื่อวานนะครับผม เมื่อวานได้สับหลอกให้กับธีรศิลป์ แดงดานะครับ โหม่งเข้าทำประตูชนะเลบานอนนะครับผม ท่านี้สำคัญนะครับ ท่านี้เป็นซิสเซอร์ของนิโคลัส มิเกลสันเมื่อวาน หลอกแบ็คขวา แบ็คซ้ายเลบานอนนะครับ ลูกนี้ต้องฝึก ภาษาอังกฤษเรียกว่าซิสเซอร์ ภาษาไทยเรียกว่าสับหลอก หนึ่ง สอง สาม แตะ สำหรับประตูก็ฝึกไว้นะครับ ไว้หลอกกองหน้านะครับ สับออกนอก ลุย สับออกนอก สับออกนอก ออกนอก ไว้หลอกกองหน้านะครับ สำหรับผู้รักษาประตูนะครับ ทักษะนี้จะใช้มากที่สุดก็คือผู้เล่นที่เป็นวิงแบ็กหรือว่าปีกนะครับ สำหรับเจ้าโต้ เอาลองเบิ่งดู เอา นิโคลัส อิดนะครับ นิโคลัส โอ้ย อิด ต้องโดดด้วยอิด ปลายเท้า ต้องใช้ปลายเท้า ปลายเท้าโดด ส้นมันจะได้ มันจะคืนเนี่ยวันนี้ สำหรับเจ้าโนเกียก็ได้ใช้อยู่บางครั้งนะครับ สำหรับซิสเซอร์ หรือว่าข้ามหลอก นิโคลัส นิโคลัส จี้ สับ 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 และแตะเด้อ สุดท้ายนะ โนเกีย แตะ สับแล้วก็แตะทีนึง แตะ มันจังหลอกเขาได้ เอาเจ้าเฟรมนะครับ โอ้ย ปะกอน ไวๆ ก่อน ไปไว ปลายเท้า ปลายเท้า เออ ทำจังหวะเดียว เออ บักเจมส์นี่คืออยู่ บักเจมส์เนี่ย เจ้าเจมส์นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีสเต็ป ลงแบบนี้นะ เมื่อวานนะครับ นิโคลัสก็ได้สับหลอกผู้เล่นเลบานอนไปหลายลูกนะครับผม เอาฮอตเบิ้ง หลอกกองหน้าได้อยู่บ่ฮอต <laughs> โอ้ย เขาจิ้มมาไปกินบักฮอต อิด เอาเบิ้งดูอิด นิโคลัส บักโตเอ้ย เอา นิโคลัส ต้องโยก โต ต้องโยก โยกออกข้าง ยกออกข้างบอล โอเคนะครับ การข้ามหลอกนะครับผม จะมีผลได้มากที่สุดก็คือทำเหมือนจะไปทางนั้นจริงๆ นะครับ ช่วงล่าง ช่วงเอว ช่วงบนนะครับ สิ่งที่หลอกคู่ต่อสู้ก็คือท่าทางหรือร่างกายของเรานะครับ จะหลอกคู่ต่อสู้ได้ดีที่สุดนะครับผม สีหน้าแววตานะครับผม คู่ต่อสู้จะหลงไปอีกทางหนึ่ง เขาเรียกว่า เฮ็ดคือสิไปทางนี้นี่ แต่ว่าเราหลอกไปอีกทางหนึ่งนี่ จำไว้ห้ามกลับไปทางเดิมเด้อ หลุยกับฮอตเด้อ ถ้าหลอกไปทางนั้นแล้วห้ามกลับไปทางเดิม เราต้องเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่ง <coughs> ยืด ยืด นะครับ ท่าที่ 5 แล้ว แมงหวี่มาตอมกล้อง นะครับ ท่านี้นะครับ เจ้าเฟรมนะครับ ต้องทำเยอะๆ เพราะว่าไม่ค่อยหลบหลังเท่าไหร่ ใช้มากสำหรับผู้เล่นกองหลังนะครับ ท่านี้ก็คือการดึงหลอกผู้เล่นกองหน้า โน่ เฮ็ดเบิ่ง เราดึงบอลไปข้างหลังก่อน แล้วปล่อยบอลผ่านขาหลักไป ปล่อยบอลผ่านขาหลักไป ค่อย ค่อยๆ ขาซ้ายกระโดดด้วย ขาซ้ายกระโดดด้วยเนาะ คือเฮาเตะขาซ้ายออกนี่ หลุย ดึงผ่านก่อน ดึงผ่านขาซ้ายก่อน แล้วก็เตะขาซ้ายออกไปข้างหน้า นะครับ แก้ไขดู ดึงผ่านก่อน แล้วเตะออกนั่นละ เอาอิด ท่าหลักเลยท่านี้ ถูกต้องนะครับ ท่านี้ต้องเตะขาซ้ายออกไปข้างหน้านะครับผม ตอนไขว้ แล้วเราต้องดึงให้ผ่านเท้า ดึงผ่านหลังไปเยอะๆ แล้วก็เตะขาซ้าย โนเกียกับเจ้าบอลนะครับผม ได้ใช้มากท่านี้ ทำช้าๆ บอลทำช้าๆ ผ่านขาซ้ายก่อนค่อยเตะขาออกไป ถือว่าทุกคนทำท่านี้ได้ผ่านนะครับผม ถ้าเริ่มได้แล้วลองเป็นขาซ้าย ถ้าเริ่มได้แล้ว อย่าทำขาเดียว เพราะว่าสถานการณ์จริงเราไม่สามารถเลือกขาได้ บักโต้เอ้ย ปีกหยังโต๊ะ เตะขาออกไปเป็นโต๊ะ ให้มันพลิ้วเนี่ย เตะขาออกไป ดึงลงไปลึกๆ ก่อนโต๊ะ ดึงผ่านขาซ้ายไปก่อน แบบนั้นเห็นไหม ให้จ็อกออกสนามนะครับ ให้จ็อกออกไปเหมือนเราแข่ง จ็อกออกไปกินน้ำ แล้วก็ไปหยุดที่นั่น จ็อกออกไป เด็กน้อยคือกัน จ็อกไป จ็อกไป ค่อยไปพัก โอเคนะครับ ถือว่าเรียนรู้ได้ไว